กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของหมอความมหาชนนะคะ เมื่อสักครู่นี้คุยกันไว้กับคุณเคนค่ะ
ใช่เห็นบอกมีผู้เสียหาย10 กว่ารายเล่าให้พี่แอลฟังหน่อย
ค่ะ
ครับบางคนผู้เสียหายเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็จะโดนคล้ายๆกันครับก็คือ
โอ้โห
ให้บางคนก็ให้วางเงินเหมือนของผมนะครับแล้ว
เออ
ค่ะ
ก็ไม่เข้ามาสร้างบ้าน
อืม
บางคนก็ไปรื้อบ้านของเขาออก
ค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ปล่อยลอยเลยให้เขา
อืม
อุ้ย
แบบเขาไม่มีที่อยู่ครับ
ไปรื้อบ้านเขาเลย
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้าผู้สาชาวบ้านเรียกว่ามันชัวร์จริงๆเลยนะ
เออบ้านเก่าก็ไม่มีอยู่
ครับ ไม่มีอยู่ครับตอน
เออ
แล้วบ้าน
นี้ต้องไป
เออ
ใหม่ก็ไม่มา
ไม่มาครับตอนนี้ก็ต้อง
เออเออ
ค่ะ
ไปเช่าอยู่ข้างนอกครับ
โอ้มันโหดจริงๆนะ
ใช่ครับ
น่าสงสารมาก
นอกจากชัวร์แล้วเนี่ยมันยังเหี้ยมโหดอีก
อา ค่ะ
หิว
จริงๆมันจริงๆต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าอะไรท่านผู้ชมฮะคือหนึ่งเขาบ้านเขาอยู่ดีแล้วเมื่อคุณมาลึงเนี่ยหลอกเขาแล้วยังไปลื้อเขาอีกแล้วเขาอยู่ไหนอะ
เออ ค่ะ อืม
ครับ
อย่างเงี้ยตำรวจต้องตามจับแต่นี่ว่าเราอยากให้ทาง
ค่ะ
ภาครัฐก็ดีหรือหน่วยงานที่กำกับอะไรต้องเข้าไปช่วยแล้ว
ค่ะ
ครับ
ว่าจะจัดการในพวกนี้ยังไงน้องแอลเห็นบอกว่ามีหน่วยงานหนึ่งเขาบอกว่ามีหน้าที่ดูแลผู้บริโภคเหมือนกันน่ะ
อืม ใช่ค่ะ
มีใครเอ่ยน้องแอล
เป็นสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะ ก็วันนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ เดี๋ยวพูดคุยกันหน่อยค่ะ กับคุณภัทรากร ทีปบุญรัตน์นะคะ ท่านเป็นหัวหน้างานศูนย์บริการผู้บริโภค OSS ของสภาองค์กรของผู้บริโภคค่ะสวัสดีค่ะ
ดีอยากคุยด้วยครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับทนายสงกรานต์แล้วก็สวัสดีน้องแอลครับสวัสดีคุณเคนครับ
ค่ะ เดี๋ยวเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ
ครับ
ได้
เคสของคุณเคนเนี่ยค่ะ คือโอนเงินไปประมาณ 100,000 บาทนะคะไปจองบ้านน็อกดาวน์ของบริษัทแห่งหนึ่งที่รู้จักกันทาง
ครับ
Facebook
แถวหนองเสือปทุมธานี
ปทุมธานีค่ะ แล้วปรากฏว่าพอโอนเงินไปแล้วอ่ะโดนช่างผู้รับเหมาเนี่ยเลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายไม่มาทำงานให้อ่ะค่ะ
โอ้โห
อันนี้เนี่ยคือเข้าข่ายคือหลอกลวงเลยไหมคะ แล้วทางสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยจะสามารถช่วยเหลือในเรื่องนี้ได้ยังไงบ้างคะ
อืม
ตอนนี้มันมีคาบเกี่ยวกันในส่วนของเรื่องสัญญาทางแพ่งเนาะเท่าที่ผมสืบค้นเนี่ยว่า
อืม
ค่ะ
บริษัทนี้ก็เป็นบริษัทนิติบุคคลที่จดกับทางกรมพัฒนาธุรกิจถูกต้องนะครับเมื่อปี 65เนี่ย
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีสัญญาซื้อขายกันถูกต้อง
อืม
แต่ว่าประเด็นที่มันจะเข้าเรื่องฉ้อโกงหรือเปล่าเราต้องไปดูข้อเท็จจริงนะครับว่าเขามีข้อเท็จจริงในเรื่องของการที่เขารับเงินจากผู้บริโภคมาแล้วเนี่ยเขามีการสั่งซื้อวัสดุมาหรือเปล่าเพื่อที่จะไปสร้างบ้านให้กับทางผู้บริโภคที่เข้าทำสัญญาแล้วเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้ทนายสงกรานต์ก็คงจะทราบประเด็นนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
มีเจตนาไหมถ้าเขามีเจตนาตั้งแต่ต้นว่าเขาไม่สามารถส่งมอบได้เนี่ยมันก็จะไปเข้าหลักเรื่องฉ้อโกงนะครับ
อืม ครับพี่
อืม
แต่ใน
ภัทรกรครับครับ
ครับครับ
คืออย่างนี้เห็นผู้เสียหายเนี่ยพี่ที่เบื้องต้นที่คุณเขนรวบรวมมามัน10 กว่ารายอ่ะผมอยากให้พี่นำผู้เสียหายทั้งหมดน่ะไปลองทุกข์กล่าวโทษเลยพี่ต้องตามจับไอ้แก๊งนี้นะพี่นะเพราะว่าบางรายน่าสงสารเลยพี่ภัทรกรบ้านเขาอยู่ดีๆรับเงินอะไรปุ๊บมันไปกวาดหรือออกหมด
ยินดีครับ
อืม
แล้วบอกจะสร้างเสร็จภายในกำหนดเช่น30 วัน60 วันแล้วมันเทเขาเลยถ้าเป็นรายเดียวเนี่ยยังอ้างได้ว่าอ๋อติดงานอื่นอยู่แต่ปรากฏว่าเยอะ20
ใช่
กว่ารายผมอยากให้พี่นำหน่อยแทนพวกพี่ศรีสุวรรณเพราะช่วงนี้งานแกเข้าเยอะเหมือนกัน <laughs> อะไรอยากให้พี่ภัทร
ค่ะ
อ๋อยินดีครับยินดีครับอันนี้
กรนำหน่อยพี่อยากให้พี่ลุยหน่อย เดี๋ยวผมจะนัดให้ผู้เสียหายทั้งหมดเลย 20 รายเนี่ย
ครับอันนี้เป็น ครับ ครับ
นัดเวลานอให้พี่พาไปร้องทุกข์ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนเนี่ยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เลย
ได้ครับ
ค่ะ
คือวันแจ้งตำรวจที่โรงพักหนองเสือพี่ฟังแล้วเจ็บปวดไหม
ยินดีครับ
อืม
เห็นน้องก็บอกว่าขำอ่ะ
ครับ
โดนหลอกอีกแล้วเหรอ
เออ
มันไม่ใช่ไงพี่พัฒนากร
แล้วก็ไม่รับแจ้งความด้วยนะแค่ลงบันทึกประจำวันให้
ใช่ครับ
เนี่ยพี่พัฒนากรจะจัดการยัง
นั่นแหละสิ
ค่ะ
ไงพี่ลองบอกจัดจากความรู้สึกพี่เลยไอ้พวกที่มันชัวร์ขนาดนี้
ได้ครับจริงๆ เมื่อวานได้ทางเนชั่นก็ติดต่อมาแล้วก็ได้ให้ข้อมูลมาว่าทางพนักงานสอบสวนบอกจะต้องรอ10
ครับ
คนผมว่าจะต้องรอเพื่ออะไรถ้ามันเจตนาถ้าจะเอาเข้าหลักฉ้อโกงประชาชนน่ะเขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้หลักเรื่องจำนวนผู้เสียหายแล้วเขาจะดูที่เจตนานะครับ
ถูก ครับ นี่เนี่ยพี่พูดงี้ชัดเลยบางทีตำรวจบางคนนะพี่นะเนี่ยผมก็ซิบไปฟังผมไม่อยากบอกใครเลย
อืม
เอาทั้งประเทศรู้ไปเลยบางทีตำรวจคนขี้เกียจ
ครับ
ต้องบอกต้อง 20 คนเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนกฎหมายไม่ได้เขียนไว้ต้องมากกว่า1
ครับ
คนอะไรมันไม่ใช่แค่พฤติการใน
ค่ะ
อ่าฮะ
โฆษณาต่อประชาชนจำนวนมากแล้วหลอกเขาเนี่ยมันเข้าเรื่องฉ้อโกงประชาชนและ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เรื่องที่ 2พรบคอมก็จัดการได้แล้วอ่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่ลุยเคสเนี่ยพี่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนรู้จักสภาองค์กรของผู้บริโภคณวันนี้เลยอ่ะ
ครับ
อืม
ฮะยินดีมากครับ
เพราะที่ผ่านมาพี่ศรีแกเดินเป็นหน่วยนี่หลายหน่วยงานเหลือเกินมันต้องลุยอย่างเงี้ยพี่พัฒนากร
ครับ ครับ
นะครับ
บทบาทของสภามีดำเนินการฟ้องคดีแล้วก็มีเอกสิทธิ์ในการเปิดเผยชื่อของผู้ประกอบธุรกิจด้วยนะครับถ้าเราได้ข้อเท็จ
นี่
อืม
จริงมาว่า ธุรกิจมีการเอาเปรียบผู้บริโภคละเมิดสิทธิผู้บริโภคหรือฉ้อโกงประชาชนเนี่ยเราเปิดเผยชื่อได้เลยฮะเราไม่ได้อ้ำอึ้งนะครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยพี่ นี่แหละพี่พัฒนากรผมหนุน
ค่ะ
ครับ
พี่เต็มที่ไม่ต้องห่วงเลยนะไอ้พวกบริษัทไหนมันขู่พี่หรือนักกฎหมายคนไหนมันขู่พี่พี่บอกมาเลยคือพร้อมชนมันอยู่แล้วพวกนี้คือมันไม่ใช่การหาเงินต้องด้วยสุจริตจะไปหลอก
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เขา
อืม
นักกฎหมายมันก็มีทั้งดีและไม่ดีถ้าไม่ดีมันก็ต้องออกจากวงการไปเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
ครับผม
นะพี่นะพี่อยากจะฝากอะไรกับตำรวจหน่อยอ่ะพี่จัดไปเลย
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับว่าทางพนักงานสอบสวนท้องที่ที่รับผิดชอบเนี่ย คุณต้องเลิกชุดความรู้เกี่ยวกับเรื่องการฉ้อประชาชนต้องมานับจำนวนว่าต้องครบ10 คนถึงจะองค์ประกอบความผิดอันนี้มันไม่ใช่นะครับ
ครับพี่
ในแง่สำนักงานกิจการของศาลยุติธรรมก็เผยแพร่ความรู้นี้อยู่แล้วนะครับว่าให้ดูที่เจตนานะครับ
ครับ
ว่าเขามีการหลอกลวงประชาชน โดยรวมไหมนะครับดูที่เจตนาเป็นหลักไม่ได้ดูที่จำนวนผู้เสียหายนะครับเรื่องการฉ้อโกงประชาชนนะครับ
ครับ ครับ ครับพี่เรื่องหนึ่งบอกกระซิบผมอยากกระซิบผ่านพี่ไปยังทุกคนเลยตำรวจเห็นแล้วขำพี่และที่สำคัญไอ้สำนักงานแห่งเนี้ยมันเหมือนเหยียบจมูกตำรวจนะพี่นะห่างโรงพัก 3 กิโลเองพี่โรงพักหนองเสือ
ค่ะ โอ้ยเห็นบอก 3 กิโล
ครับเดี๋ยวจะลงไปสู่ข้อเท็จจริงฮะว่าเป็นยังไงเราจะไปดูครับครับ
พี่ลุยเลยนะเดี๋ยวผมส่งทีมข่าวนักข่าวบุกไปกับพี่เลย
ยินดีมากเลยครับ
คือเราสงสารผู้เสียหายอะพี่พัฒนากร
อืม ค่ะ
ครับ เห็นว่ามีผู้เสียหายรายหนึ่งที่ว่า
คืออยากให้พี่ได้ action ในพี่น้องประชาชนเขารู้จักว่าต่อไปเนี้ย นอกเหนือจากไปร้องสคบแล้วยังมีสภาองค์กรของผู้บริโภคเนี่ยซึ่งเป็นงานเป็นหน่วยงานที่มันกึ่งของรัฐเนี่ยคอยช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอยู่
ค่ะ
พี่บอกมาเลยฮะพี่สัมพันธ์ผ่านรายการเลยฮะ
ครับ ก็สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับก็ถูกจัดตั้งตามพระราชบัญญัตินะครับมีอำนาจนะครับในการที่จะช่วยเหลือผู้บริโภคในเรื่องการไกล่เกลี่ยรวมทั้งฟ้องคดีทั้งทางแพ่งและก็ทางอาญานะครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็มีเอกสิทธิ์ในการที่จะเปิดเผยชื่อผู้ประกอบธุรกิจที่มีการละเมิดสิทธิผู้บริโภคหรือเอาเปรียบผู้บริโภคนะครับอันนี้เราสามารถที่จะเปิดเผยชื่อท่านไปสามารถดูเพจสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับมีผู้ประกอบการหลายรายนะครับที่มีพฤติการนะครับละเมิดสิทธิ์เนี่ยเราก็เปิดเผยชื่อตรงๆฮะเราไม่
อืม อืม
อืม
ปิดบังครับเพื่อที่จะไม่ต้องมานั่งสงสัยว่าบริษัทกบริษัทขอเราเปิด
ไม่
ค่ะ
เผยชื่อ
ต้องตัวย่อเลย
อา
ครับ
เพราะเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วพี่ทำได้ผมเชื่อมั่นใจ
ค่ะ
ครับ
มีช่องทางติดต่อนอกจากทางเพจไหมคะ
ครับ
มีเบอร์สายด่วน
ก็มี LINE Official ของ
ค่ะ
พี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลยพี่บอกเลยฮะ
สภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับแล้วก็มีเบอร์ติดต่อที่สำนักงานก็เบอร์ 022391839 นะครับ
อืม
แล้วก็เบอร์สายด่วนมือถือนะครับ081นะครับ1349216นะครับแล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
IG Instagram search คำว่าสภาองค์กรของผู้บริโภคฮะรับรองว่ามีครับ
ค่ะ
พี่ถามอีกนิดนึงพี่เคยไปขอเลขเบอร์โทร4ตัวแบบกสทช.บ้างอย่างผู้ใหญ่พี่มีเลข4ตัวบนหน่วยงานต่างๆบ้างอ่ะ
อืม มันจำง่ายไง
มันทำได้ไง
ตอนนี้ดำเนินการ
มันจำง่ายมันจำง่าย
จำง่ายอ่ะ
ตอนนี้
ใช่
พี่ขอกสทช.เลยนะผู้หลักผู้ใหญ่กสทช.นี่เขาติดตามรายการเราอยู่ผม
ดำเนิน ครับครับครับ
ค่ะ
ครับดำเนินการอยู่แล้วครับครับดำเนินการอยู่ครับ
เชียร์พี่เต็มที่เลย พอเห็นหน่วยงานอื่นบางที
ในแง่ขั้นตอนกสทช.ครับ
หน่วยงานอื่นที่ไม่ใช่ที่การช่วยแบบนี้เขามีได้สี่ตัวเลขแต่สภา
ค่ะ
ครับ
องค์การผู้บริโภคมันต้องได้มั่งนะพี่
อา
มีครับมีครับดำเนินการอยู่ครับแต่ว่าครับยินดีมากเลยครับ
นะยังไงฝากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ ประธานของกสทช.ที่ผมเคารพรักและหลายๆท่านนะ
ครับครับ
ให้เลข 4ตัวกับทางสภาองค์กรของผู้บริโภคไปเถอะ
ใช่ค่ะ
นี่ผมเป็นตัวแทนพี่เลยนะ
ครับ
อืม
ครับข <laughs> อบคุณมากครับท่านครับ
ยินดีครับพี่ครับคือ
ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากคือเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยน้องแอล
ใช่
คือเราเห็นแต่พวกที่แล้วเนี่ยพวกนักร้องน้องๆเขาเนี่ยไม่ว่าคุณศรีสุวรรณก็ดีคุณสนธิยาสวัสดีคือมันเป็นหลักเรื่องของการเมืองแต่เราอยากเห็นหน่วยงานเนี่ยกึ่งของภาครัฐเนี่ยอย่างสภาองค์กรผู้บริโภคอ่ะ
ค่ะ อืม
วันนี้เพิ่งรู้จักจริงๆนะ
อยากจะให้มีบทบาท
ถูกอ่ะ
ขึ้นมาหน่อย
และยิ่งเขาได้เอกสิทธิ์พิเศษเนี่ยอย่างเงี้ยท่านผู้ชมหายากมากเลย
อืม ค่ะ
อย่างพวกนักกฎหมายไปนำเขาร้องไปเปิดเผยไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องเราเลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขามีเอกสิทธิ์หนึ่งถ้าเพื่อประโยชน์สาธารณะแล้วเขาทำได้
ใช่แล้วคือ
และเขามีอำนาจฟ้องร้องด้วย
เดี๋ยวนี้เนี่ยองค์กรหน่วยงานรัฐบางทีพึ่งพาไม่ค่อยจะได้เนี่ยอย่างที่เคส
เรื่องจริง
ครับ
ของคุณเคนเจออะ
เฉยอ่ะ
ครับ
เฉย
สวมวิญญาจ่าเฉย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพอออกอากาศไปปุ๊บฝากเลยฮะจเรตำรวจแห่งชาตินะครับลองสอบถามทางผู้กำกับโรงพักหนองเสือที่ว่าไอสถานประกอบการแห่งเนี้ย มีพฤติการอย่างไรเพราะว่าสามารถดำเนินคดีถึงแม้ว่าเป็นนิติบุคคลถ้ากรรมการผู้จัดการผู้มีอำนาจหรือตัว
ค่ะ
ไอ้ลูกจ้างอะนะ
อืม
มีพฤติการร่วมกันทุจริตแล้วถ้าต้องดำเนินคดี
ค่ะ
การตั้งนิติบุคคลนะคือถูกดำเนินคดีมาเยอะแล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าตำรวจเราต้องเป็นต้นทางแห่งกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ไม่ใช่เขามาเปิดที่ทำการห่างจากโรงพักเนี่ยแค่ 3 กิโลแล้วมันเหยียบจมูก
อืม โอ้โฮเหยียบจมูกเลยใช่
ครับ
และไม่ใช่แค่รายเดียวสิคือมีเยอะอะตั้งหลายสิบล้านเราสงสาร
ค่ะ
ครับ
เขาว่าถูกไหมคุณ
ค่ะ
ครับใช่ครับ
เคนเคยคิดจะแบตเตอรี่ไปไถออกมาไหมไอ้พวกที่มันตั้งอย่างนี้หลอกลวงประชาชนเคยไหม
<laughs>
ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
ไม่ต้องกลัว เห็นบอกว่ามีทางกระทรวงยุติธรรมก็อยากจะคุยกับเราด้วยนะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะคุยกับว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์นะคะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านเลขาครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านพิธีกรและท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพครับผม
ค่ะ ค่ะ
ท่านเลขาครับอันนี้ผมกระซิบพี่เลยด้วยความเคารพรักฮะ
ธนกิจครับ ครับ
ไอ้พวกบริษัทมัจฉาชีพหรือมิจฉาชีพเนี่ยที่มันหลอกไปเรื่อยเนี่ย
ครับ
มันตั้งอยู่แถวหนองเสือปทุมธานี
ครับ
ถิ่นของพี่แจ๊ดเลยเขาบอกว่าตั้งบริษัทมาพิกิตผมสรุปสั้นๆว่าหนึ่งรับสร้างบ้านน็อกดาวน์เสร็จแล้วพอเหยื่อหลงเชื่อให้เงินไปคนละ50,000 100,000 200,000 300,000นะปรากฏว่ามันเททิ้งและที่สำคัญคือพี่พิกิตนะ
ครับ
ผู้เสียหาย 10-20 ราย แล้วไปแจ้งตำรวจโรงพักหนองเสือบางคนนะฮะนั่งขำบอกโดนอีกแล้วเหรอพี่กิตอยากจะฝากอะไรบ้างฮะเรื่องนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับต้องดูแผนประทุษกรรมนะครับเพราะว่า พวกนี้มักจะใช้ช่องในการทำสัญญาในลักษณะของคดีทางแพ่ง
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาเขาต่อสู้เนี่ยเขาจะต่อสู้เรื่องทางแพ่งแต่ถ้าหากว่าเราดูว่าไม่เคยมีการก่อสร้างใดๆเลยไม่เคยมีแต่เพียงแต่ทำสัญญาแล้วหลอกเนี่ยในลักษณะของการนำเงินไปเฉยๆเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็ไม่ได้เข้าเงื่อนไขในคดีแพ่งนะครับก็จะเป็นคดีอาญาต้องดู เรื่องของ การพฤติกรรมพฤติการทั้งหลายนะครับทีนี้
ครับ
ค่ะ
จะให้ดีที่สุดก็คือไปที่ยุติธรรมจังหวัดเอาข้อมูลนี้ไปให้นะครับ
ไปที่ปทุมธานีเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับถูกต้องครับไปที่ยุติธรรมจังหวัดปทุมธานีแล้วเดี๋ยว
เห็นเขาบอกว่าไปที่โรงพักหนองเสือตำรวจถาม
ครับ
มาทำไรอ่ะพอโดนหลอกขำแทนที่จะรับคำร้องทุกข์พี่และที่สำคัญคือมันเจ็บปวดอ่ะ
ค่ะ
และที่ผู้เสียหายอะไรที่ผมฟังมานอกเหนือจากคุณเคนนะพี่นะคือตอนแรกก็โฆษณาบอกที่จะสร้างมันโน่นมานี่เสร็จ
ครับ
อืม
แล้วรับเงินปุ๊บบอกช่างไม่ว่างแล้ว
ค่ะ
และที่ระบางรายนะพี่นะที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือให้เขาเนี่ยเตรียมพื้นที่ไอ้บ้านเก่าๆที่เขาเนี่ยจะทำการ สร้างใหม่
ครับ
รื้อทิ้งหมดเสร็จแล้วมันก็เทเขาทุกวันนี้ก็เดือดร้อนบางคนไปอยู่วัดบ้างอะไรบ้าง
ครับ
อืม
เป็นโรคซึมเศร้าบ้างผมอยากให้พี่ลุยหน่อยพี่ทิ้งทวนก่อนดีไหมพี่เนี่ยก่อนที่จะหมดวาระเนี่ยพี่ทิ้งทวนหน่อยได้ไหมฮะ
ครับ ก็ ให้แจ้งยุติธรรมจังหวัดหน่อยเดี๋ยวผมจะในทางหนึ่งผมจะให้ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษช่วยดูคนเหล่านี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
เช็คเรื่องเส้นทางการเงินของคนเหล่านี้ด้วยนะครับ
อืม
ถ้ามันเกี่ยวข้องกับใครบ้างเนี่ยนะครับเราก็จะได้
ค่ะ
เอาศูนย์เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลให้ตำรวจในการที่จะยึดทรัพย์ให้หมดเลย
พี่เอาอย่างนี้ไหม
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมประกาศทางรายการเลยผมใช้ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยอาทิตย์หน้า
ฮะ ฮะฮะ
นะครับพี่อยู่ที่กระทรวงยุติธรรมไหม
ฮะ อยู่ครับอยู่ครับ
20 รายนะพี่คงยังเพิ่งไป ยุบสภาก่อนนะลุยได้นะพี่นา
ยุบสภาเป็นอำนาจท่านนายกครับ
ผมต้องขอแสบหน่อยนี่บอกว่าไปปุ๊บนี่ยุบสภาแล้วทันนะพี่นา
ค่ะ ยังทันค่ะ
ยังรักษาการได้อยู่นะ
เห็นบอกว่าจะยุบสภาช่วงกลางเดือน
เดี๋ยวพี่ประชาชนบอกเลยอาจารย์เจ้าขาเนี่ยไปแจ้งแล้วทางเจ้าหน้าที่ที่รับเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ของศูนย์ที่ทำสร้างสู่บอกว่ายุบสภาแล้วท่านไม่เข้ามาแล้วจบเลยอ่ะ
ครับ คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในกระทรวงยุติธรรมเนี่ยมันไม่ ไม่ได้ผูกไว้กับที่ตัวผมอย่างเดียวนะครับ
แต่พี่เป็นภาพลักษณ์นะพี่ต้องยอมรับว่าพี่เป็นภาพลักษณ์นะ
ครับ คืออย่างไรก็ตามเนี่ยเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงก็ตามก็ยัง พึ่งในส่วนของกระบวนการยุติธรรมที่
ครับ
กระทรวงยุติธรรมได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอยู่เนี่ยผมก็ช่วยจับตามเป็นพิเศษให้นะครับ
ครับอาทิตย์หน้าไปหาพี่ที่กระทรวงยุติธรรมเลยดีกว่าไปยุติธรรมจังหวัดเดี๋ยวถามไปเอาหลักฐานมาก่อนนู่นนี่นั่นไม่รับเรื่องอีกไปหาพี่ดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาอุ่นใจไง
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยท่านเลขาธนกิจแกบู๊อยู่แล้วก็ไม่สนใจแล้วนะอินนะผมแกบู๊อยู่แล้ว
ก็รวบรวมผู้เสียหายนะคะ
สักประมาณสัก กี่คนมากที่สุดเลยคุณเคน
ครับ
ฟังท่านเลขาธนกิจแล้วสบายใจไหม
รู้สึกดีขึ้นครับ
เอางี้รวบรวมกี่รายบอกท่านเลขาเลยกล่าวมั่นใจกี่ราย
10 คนครับตอนนี้ครับ
ประกาศต่อชักชวนคนอื่นที่ถูกหลอกต่อ
ครับ
พูดเลย
คือใครที่ถูกโกงถูกหลอกนะครับ คือสามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ
ที่คุณเคน
ใช่ครับ
ที่เพจเลย
ใช่ครับ
แล้วรวบรวมไปหาท่านเลขา
ใช่ครับ
เพื่อทิ้งทวนกวาดล้างไอ้แก๊งนี้ทันที
ใช่ครับ
ได้กุศลมหาศาลท่านเลขานะ
ฮะ
แต่ถ้าผมว่างไม่ติดขึ้นว่าความผมจะไปเป็นกำลังใจด้วย
ได้ครับยินดีครับ
นี่ฮะอุ่นใจท่านเลขาขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะท่านเลขาค่ะ
ท่านบอกแล้วว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาเกิดเหตุท้องที่ไหนก็จะไปที่ยุติธรรมจังหวัดนะท่านผู้ชมฮะทุกพื้นที่เมื่อเราเกิดเรื่องที่ เส้นสงขลา
ค่ะ
จังหวัดสงขลาแต่ละที่กระทรวงยุติธรรมมันน่าจะส่วนกลางเร็วกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กลกวยเดี๋ยวไปแล้วก็ กว่าจะเขียนเรื่องเสร็จ
รีบไป
2-3 วัน
รีบไป
ครับ
รีบไปก่อน
ชักชวนเลยบอกจากเนชั่นรายการหมอความมหาชน
กลางเดือน ค่ะ
ครับ
แนะนำมาไม่ต้องห่วง
ครับ
นะ
ครับ
อุ่นใจยังคุณเคน
ดีขึ้นแล้วครับ
มันต้องดีขึ้นเลย
เครียดแบบจะเป็นปีแล้วครับ
ไม่ต้องเครียดดิแล้วทำไมแม่รอผ่านตั้งนานไม่มาร้องแต่แรกอ่ะหรือกลัวติดต่อทางอาจารย์ยากหรือไง
ใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ก็เห็นออกทีวีบ่อยนู่นนี่นั่นช่วยบ่อย
ครับ
อุ่นใจนะ
อุ่นใจครับ
มีอะไรบอกกับ พี่
ฝากอะไรเป็นแบบอุทาหรณ์ไหมเตือนแบบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากจะให้เช็คดูให้ดีก่อนแล้วก็คิดให้ดีๆก่อนที่จะจ่ายเงินหรือจะวางมัดจำไปเนี่ยครับคือถ้าเกิดว่าเรา คือบ้านมันราคาสูงครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คิดหรือว่าเราเขาเรียกความต้องการมันมากแล้วเราไม่ได้คิดรายละเอียดเลยครับแล้วเรารีบจ่ายรีบโอนนะครับ
จบเลย
บอกเลยว่าจบเลยครับ
เอาอย่างนี้เรื่องนี้กันพี่รู้ว่าจากให้พูดหรือไหม
ครับ
พี่แอลในฐานะตัวแทนผู้หญิงที่เห็นหนึ่งประเภทลดแลกแจกแถม
มีโปรโมชั่น
น้องแอลบอกอะไรบ้างหน่อยครับเป็นตัวแทนผู้หญิงนะ
จริงๆอ่ะเรื่องนี้ก็ต้องตรวจสอบจริงๆนะคุณผู้ชมโดยเฉพาะการที่เราไปรู้จักกับบริษัทเหล่านี้ทาง Facebook อ่ะคือมันมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเราไม่รู้ที่มาที่ไปเลยบางทีอ่ะอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยเข้าไปจะไปซื้อบ้านหรือว่าน็อกดาวน์ใช่ไหมคะแอลก็ชอบดูนะอยากได้บ้านน็อกดาวน์เหมือนกันดูรีวิวทาง Facebook แล้วก็ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็สุดท้ายก็คือไม่ได้ซื้อเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่มั่นใจว่าการที่เราโอนเงินไปแล้วอ่ะ200,000 300,000อย่างเงี้ยเราจะได้หรือเปล่าเนี่ยแล้วก็มีเคสของคุณเคนเป็นตัวอย่างแล้ว
น้องแอล ถามตรงไปมา
อืม
ชอบ F ไหมเวลาดูไลฟ์สด F ไหม
อุ๊ยชอบมากชอบค่ะชอบชอบ
ฮะโอ้โหนี่เหมือนคนใกล้ตัวเลย
อืม
เนี่ยโอ้โหเครียดเลย
คนใกล้ตัวที่บ้านใช่ไหมคะพี่สงกรานต์
โอ้โหนี่เครียดเลยจะแยกทางกันอยู่แล้วไอ้พวก
ค่ะ
F เนี่ย
ครับ
โอ้เสื้อผ้าในเต็มราวเลยโอ้โหเป็นพันๆตัวนี่
อืม ค่ะ
ซื้อมา 4-5 ปี
อา
ใส่ทั้งปีทั้งชาติเกิดชาติหน้าก็ยังไม่หมดแต่ F มาทุกเสาร์อาทิตย์มาส่ง ทุกบริษัทมาหมด
ค่ะ
เครียดสู้ทำไมที่เนี่ย
เออแต่ได้สินค้าตรงปกใช่ไหมคะ
ไม่ตรงปกก็เยอะ
อ้าวอืม
แล้วมันเดือดร้อนเราไงและที่สำคัญนะคือบอกพี่น้องประชาชนนะเวลาท่านดูทางออนไลน์ท่านอย่าไปเชื่อเต็มร้อยบางทีเพจดังๆมีชื่อมีเสียงก็หลอก
ค่ะ ใช่ๆบางทีเขาก็จ้างรีวิวอะ
ครับครับ
ถูกไงบางที
อืม
ใช่
สำคัญคือเวลาท่านซื้อของออนไลน์ปุ๊บก่อนที่จะเปิดถ่ายไว้ก่อนเลยตั้งแต่เปิดเลยเพราะบางทีถ้าเราไม่ได้ถ่ายตอนที่เปิดหาว่าเฮ้ยมันส่งตรงปกแล้วเรามาเปลี่ยนเอง
ค่ะ อืม
ดังนั้นตอนที่ท่านแกะห่อท่านถ่ายวิดีโอไว้เลยได้เป็นหลักฐานมาว่าตั้งแต่เปิดกองอะไรกองนี่คือหลักฐานและดำเนินคดีทันทีแจ้งความตำรวจทุกพื้นที่เลย
ค่ะ จริงๆมันก็มีพิรุธนะ อย่างเคสคุณเคนน่ะมีพิรุธตั้งแต่ไม่มีบ้านตัวอย่างให้ดูแล้ว
เยอะ
ใช่ครับใช่ครับ
อะเอ๊ะปกติเนี่ยบริษัทที่เขารับทำบ้านน็อกดาวน์เขาจะต้องมีบ้านตัวอย่างให้ดู
ใช่ครับควรจะมีบ้านตัวอย่าง
นั่นไง
บางทีน้องแอล
ก็ไม่ได้ทำจริงไง
บางทีมันก็ไปทำจ้างทำโมเดลมาหรือไปก๊อปโมเดลใครมาแล้วมาโฆษณา
อืม นั่นน่ะสิ
แล้วคนที่เขาใช้ทางสื่อสังคมออนไลน์เขาดูเขาเชื่อเป็นเรา
ครับ
ค่ะ
เราก็เชื่อเหมือนกันนะ
ครับ
อา
บางทีมันหลอกอะคืออยากได้เงินค่าจองบางทีเอา10,000ทีก็เอาแล้วนะหนึ่งบางทีคนเราไอ้โดนหลอก10,000ช่างแม่งไงขออนุญาต
ค่ะ อืม
ใช่
นะก็คือความหมายคือว่าไม่อยากไปแจ้งความไง
<chuckles> ครับ
ค่ะ
แจ้งความหาตำรวจตำรวจพูดแบบนี้ไปฟ้องคดีต้องจ้างเสียเงินค่าจงทนายไปมามันจะมากกว่าหมื่นนี่คือไอ้พวกนี้มันใช้หลักกลอุบายเลยในการ
ค่ะ อืม
ที่เวลาหลอกเนี่ยกลัวเหยื่อกลัวเสียเวลา หนึ่งแจ้งความก็ยากฟ้องคดีก็นานหรือติดตามอะไรเวลาเขามีงานมีการไงนี่คือหลักของมิจฉาชีพเลยท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ถึงหมวกของมิจฉาชีพนี่คือมันก็หลอกไปเรื่อยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ตำรวจต้องเอาจริงเอาจัง
ใช่แล้วต้องไวด้วยนะเพราะว่าอย่างเงี้ยพอออกข่าวไปสมมุติว่าถ้ารู้ตัวแล้วอะแล้วทำยังไง
ใช่ เคลื่อนย้ายกันหมด
ใช่ใช่ครับนั่นแหละครับ
ปิดสำนักงานหนี
ใช่
ครับ
อา
มันต้องออกหมายจับฮะอย่างน้อยเนี่ยแล้วเราก็จะเป็นปากเป็นเสียงต่อไปไม่ว่าจะในภาคไหนก็ตามก็ต้องช่วยกันออกหมายจับติดตามเรียกว่าถ้ากรณีมีหมายจับตอนนี้ท่านผู้ชมนะแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกคนว่าท่านสามารถเอาภาพเขาขึ้นเลยไม่ต้องกลัวเรื่องของ
ค่ะ
PDPA เลย
อืม
เพราะเป็นการสืบแล้วก็ดำเนินการทางกฎหมายกับพวกที่กระทำความผิดที่หลบหนีอยู่
ค่ะ ค่ะ
ผมพูดในฐานะนอกเหนือจากเป็นกรรมการปฏิรูปด้านกระบวนการยุติธรรมแล้วยังเป็นกรรมการป้องกันและจัดการปัญหา ข้อร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการธุรกรรมออนไลน์ของกระทรวงดิจิทัลด้วย
ค่ะ
มีหน้าที่โดยตรงนั้น เปิดเผยได้ไม่ต้องมาเบอร์แล้วเปิดเผยแล้วเขาจะรู้ได้ไงบางทีสื่อเขาก็กลัวไง
อาบางทีการเปิดเผยเนี่ย
ปิดหน้าปิดตาไง
คนที่จะเปิดเผยก็กลัว
ใช่ไม่ต้องกลัวเลย
ครับ
กลัวถูกฟ้อง
ไม่ต้องกลัวแล้วบอกสื่อมวลชนทุกแขนงเลยนะครับเรื่องของ PDPA ดูเจตนาเป็นสำคัญประโยชน์สาธารณะท่านเปิดเผยเพื่อขอเบาะแสจากพี่น้องประชาชนในการแจ้งตัวอาชญากรที่ก่ออาชญากรรมฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ฝากไว้เลยทุกรายไม่ต้องกลัว
ค่ะ
มีปัญหาอะไรบอกผมเลยแหละรับผิดชอบ
สุดท้ายเนี่ยอยากจะฝากไปยังผู้กำกับสภ.หนองเสือมากเลยค่ะเร่งติดตามคดีให้กับผู้เสียหายหน่อยนะคะตอนนี้เนี่ยผู้เสียหาย10กว่าคนแล้ว
อ่ะ
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าหากท่านยังช้าอยู่แล้วปรากฏว่าคนที่เขาเป็นคนกระทำความผิดอ่ะเขารู้ตัว
อ่ะ
ปิดสำนักงานหนีหอบเงินเอาไปแปลงเป็นอย่างอื่นแล้วอันนี้ยากเลยนะ
ใช่ และยากที่สำคัญก็คือต้องรีบดำเนินการรับคำร้องทุกข์แล้วก็รีบแฟกซ์
ค่ะ
บันทึกคำทุกท่านส่งไปยังสำนักงานปปงเพื่อจะตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ใช่
และก็อายัดแล้วก็อย่างน้อยผู้เสียหายได้เงินคืนมาก็ได้
เพราะถ้าท่านไม่ทำเนี่ยอาจจะโดน157ได้นะ
ผมไม่กลัวเดินแค่เจ็ดอย่างเดียวจะเหมือนกับลูกชิ้นน่ะดึงดึงดึงไปก็ได้
ค่ะ อา
ผมเชื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดูทางเนชั่นเยอะมากผมฝากด้วยความเคารพเลยฮะ
ค่ะ
บางทีเราหยิกนิดหยิกหน่อยท่านอย่าไปถือสาเพราะว่ามันเกิดขึ้นเอาปัญหาของประชาชนที่เราทุกข์เนี่ย
อืม ใช่ค่ะ
มาบอกกับท่านไม่ใช่เครื่องบอกโอ้โหนี่เนี่ยน้องแอลทำไมดุขนาดนี้
ค่ะ
<laughs> ฟังผิดพี่สงกรานต์ไม่ได้ดุแต่ทีมันต้องบอกอย่างเงี้ยถูกไหม
ค่ะ
ครับ
น้องเคน
ใช่
ใช่ครับ
สบายใจมียิ้มเลยตอนแรกมาเศร้าเลยใช่ไหม
ครับ
อืม
ครับ
น่าสบายใจนะ
ครับสบายใจครับ
ค่ะขอบคุณคุณเคนนะคะก็ขอให้ได้เงินคืนเร็วๆนะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อาจารย์ กำลังใจช่วย
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามีเรื่องราวร้อน
โอ้โห
ในวงการผ้าเหลือง
พระเหลืองเนี่ยดงขมิ้นอีกแล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
คือมีพระรูปหนึ่งค่ะสลัดจีวรแล้วใส่ลุคเป็นสาวผมยาว
โอ้โห
ไปเข้าคลินิกเสริมความงามคุณผู้ชมคะ
โอ้โหเรื่องนี้ เคยตามจับเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่ผ่านมาสมัยหนุ่มๆเดี๋ยวพักสักครู่เราเล่าให้ฟังฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ